วันนี้เลกาซี่กอล์ฟครับในกวนโหดมากเลยแต่ละคนโอ้ยโอ้ย โอ้ อ่ะพวกกูไม่ได้ถ่ายแล้วล่ะ เราให้ไปถ่ายที่นู่นแล้วกันนะเดี๋ยวเปิดใหม่อ่ะ มาแล้วหนึ่งคนครับ
อันนี้รายการชื่อว่า
เดี๋ยวตีให้ตาย
อ๋อไม่ใช่มือปราบสวิงเพี้ยนเหรอ
โอ้ยอ๋อโปรโมทรายการตัวเองเฮ้ยทำรายการ
ไม่ใช่มือปราบสวิงเพี้ยนไม่ใช่รายการผม
เอา
รายการ
คุณทำรายการใน Golf Channel อยู่นี่
Golf Channel
ชื่อรายการว่า
ปั้นปั่นฟาดสวิง
ปั้นปั่นฟาดสวิง
ไม่ทับลายกัน
on วันไหน on วันไหน
ยังไม่รู้วัน on ครับ
เอาจะถ่ายไปแล้วใช่ไหม
ถ่ายไปแล้วครับ
โอเคแต่ได้ข่าวว่าวันนี้คุณคิดเงินผมใช่ไหม
ไม่คิดครับ
ไม่คิดนะ
พี่ชายสุดที่รักคิดได้ไงนะครับ
ปั้นจันปรมะครับนี่ฮะอีกหนึ่งคนพ่อหนุ่มเอวหวานมีใครจำเขาได้ไหม
วันนี้เอวดูแข็งๆวันนี้
พัตเตอร์น้องชายพี่แพนเค้กครับ
เสียชื่อพี่สาวหมดโอ้ไอพัตเตอร์เอ้ย
นี่อีกคนหนึ่งนี่
สวัสดีพัตเตอร์ไม่ใช่สวัสดีกล้อง
เราจะต้องเรียกคุณว่าอ้นเดอะสตาร์หรือว่าอ้นอะไร
อ้นเดอะสตาร์ได้ครับ
เรียกอ้นเดอะสตาร์เนาะ
ครับ
โอเค
ชาวโป้งตีน
เดี๋ยวตีให้ตายฮะเดี๋ยวตีให้ตายโอเคโอเค
ตบให้ตายเลย
นี่ครับพี่หนึ่งครับดรหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
โอ้ดูแคดดี้ฮะนี่แคดดี้พี่หนึ่งเป็นไงเป็นไงนี่ไม่มองด้วยไม่มองกล้องด้วยเน่ทำเป็นยิ้มนั่นนะยิ้มอยู่ข้างหลังนั่นนั่นนะอาย อีกหนึ่งคนในกวนครับผมว่ายอดวิวจะขึ้นเพราะคนคนนี้แหละฮะ
อะไร
น้องจ๋า
ซูมซะ
เลนมันไกลโอเคสวัสดีนะคะ
เลนมันไกลเหรอ
ใช่
ตีไม่เป็นนะคะ
ไม่มีปัญหาครับก็เคยเห็นคุณไปแล้วฮะ
ก็อาจจะ
เอ้ยยังไม่ได้ลงเลยนี่หว่า
ใช่
ตายแล้ว
เมื่อไหร่อะ
เดี๋ยวก่อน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 พี่โยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รบกวนถ่ายรายการด้วยนะครับพี่โยขอบคุณมากครับพี่โยครับ
เดี๋ยวช่วยถ่ายตอนที่ตีไม่โดนลูกด้วยนะคะ
โค้ชโยครับติดต่อพี่โยได้ที่ไหนครับถ้าเกิดอยากจะให้พี่โย training ให้
ถ้าเกิดว่า training เรื่องออกกำลังกายอย่างอื่นเต็มที่เลยค่ะติดต่อที่ Instagram ค่ะอย่าให้ไป train เรื่องกอล์ฟนะคะ
ครับ
เพราะว่าชิปกันหมดเลยค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณครับพี่โยครับ พัตเตอร์โชว์เอวหวานนะฮะ
เตอร์อยู่ที่
โอเคหนึ่งอาร์ตอ้น โอ้สวยครับ เมื่อกี้ป้านพูดอะไรนะ
บอกว่าในที่สุดก็ได้เจอพวกพี่ในวันที่ออกรอบแบบฟ้าสว่าง
อ๋อ
ปกติตีเช้าตู่ไง
แต่ไม่ต้องห่วงนะพวกเรายังนิสัยเหมือนเดิมต่อ
เหรอ
มีพระอาทิตย์หรือไม่มีก็แล้วแต่ นี่มาดูพี่โยยศวดีกัน
ไม่ต้องคาดหวังตั้งลายนะคะเพราะว่าเราจะค่อยๆพับเพียบตั้ง
ไม่ได้ โอ้สวยครับพี่โอกลางแฟร์เวย์เลย ลูกไหมอีกลูกอีกลูกได้อีกลูกได้อีกลูกมา
ขออีกลูกได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้อีก8ลูกก็ได้
เดี๋ยวช็อตเมื่อกี้ไม่เอาลง เออ เฮ้ยต้นไม้ใครไปไม่ได้ปั้น
เราไม่ถูกกับกลางวันนะคะเราต้อง
ผมเห็นว่าคุณใส่หมวก TaylorMade ด้วยเหรอฮะ
TaylorMade ทั้งชุดต้องเท้าความนิดนึงว่าผมเป็นคนชอบใช้ TaylorMade ตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
ตั้งแต่ว่าตีกอล์ฟครั้งแรกก็คือเตอร์จะได้ TaylorMade จากพ่อมาตีแล้วหลังจากนั้นก็จะติดแบรนด์ว่าจะต้อง TaylorMade ทุกอย่าง
อันนี้บอกผมอะฮะ
ครับบอก TaylorMade
โอ้โห
เบอร์ดี้โอ้ย
เบาเบอร์ดี้เบอร์ดี้
รองเท้าพี่นี่มันแป๊ดจริง
คุณไม่น่าไปแซวเขานะฮะกระโปรงคุณก็ไม่ได้เบานะ
มาวุ่นอีกแล้ว
2 ทุ่มจะจบไหมฮะวันนี้
ก็พอดีเหมือนที่เราตีกันแหละ
เออ ไปกันเรื่อยๆเชิญครับเชิญครับ
ตีกลางวันยังไงให้ถึงไนท์กอล์ฟ
สวยครับพี่โย ชอบเข้าป่าเหรอคะ
อยู่ในป่าค่ะวันนี้ ตกระเหินเดินดินจังวะวันนี้โอนะ โอนะคะ
ต้นไม้ต้นหน้าเนี่ยค่ะต้นนี้เลยต้นนี้เลยเนี่ยต้นนี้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 
เป็นไงครับอันนี้กำลังมาเลยครับ
เอวหวานเอวหวานมาแล้วเอวหวานเอวหวาน
ค่อยๆวอร์ม
ดูหน้าแม่
วันนี้ไม่ใช่วันของหนูอ่ะ
จะเป็นวันของโซเชียลค่ะโซเชียลเขาชอบพี่หนูมาค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปแล้วขวาแล้วขวาแล้วขวาแล้ว อ้นครับอ้นอ้นเดอะสตาร์ ดีไหมถ้าบอกดีก็โกหกกับพวกกูบอกคนดูไปแล้วว่าลูกไปไหน
ไปตีไปนู้น
โอเค ชื่ออะไรครับ
ชื่อตุ๊กตา
ตุ๊กตาตุ๊กตาหน้ารถไหม ไม่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
หมวกแฟนซื้อให้เปล่าอ่ะ ซื้อเองเหรออ๋อโอเคถุงมือแฟนซื้อให้ไหม ซื้อเองอ๋อ
เขามีแฟนแล้วเหรอ
ถามอย่างนี้เลย
ไม่หมายถึงว่าคนถ่ายมีแฟนหรือยัง
แฟนไม่มีเมียไม่ให้มี ไม่เป็นไรเน้นกะละมังโอเค ก่อนที่ทั้งคลิปจะไม่มีหน้าผมเลยถ่ายให้หน่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะให้ดูดิ พวกคุณรอกันอยู่ใช่ไหมหันไป แม่ มีกล้องแล้วมันตีดีจริงๆกลางแฟร์เวย์ทำเป็นเล่น
โอเค อันนี้คือยังไงฮะนี่คือตีให้มันเลี้ยวหลบต้นไม้หรือว่ายังไง
ใช่ครับตั้งใจว่าคือออกไปปุ๊บแล้วมันจะเลี้ยวหลบต้นไม้นิดหนึ่ง
ถือว่าดีครับ
ขอบคุณมากครับ เอวหวานมาแล้วเอวหวานเอวหวานนี่เต้ยเอวหวาน เสียหมดแพนเค้กหมดแล้วหมดกันแพนเค้ก โอ้โหพี่โอ โอ้โหหนักเลยครับทีนี้ครับพี่ไปอยู่ในกอตรงนั้น ใช่เลื่อนลงมาดีกว่าครับมันยาก
โอ้โหไปนู่นเลยไปลงอีกไซด์หนึ่ง
โอ้โหมีสปินด้วยสุดยอด อุ้ย ขออีกทีได้ไหมฮะ อุ้ย
เฮ้ย เกือบลงอะ
โหเฮ้ยปลอมมากเลยอะ เชีย
ทีมผม
อ๋อเหรอโทษ
ต้องเบอร์หน้าไหม
เบอร์แม่งคิดเงิน
เดี๋ยวคนเข้าใจผิดไม่คิด
นี่
อันนี้กระโปรงเหมือนกัน
ให้ดูลายเหรอ นี่ เฮ้ยโหเกินไปเปล่า เชี่ยเฟดมากลางแฟร์เวย์โอ้โห โอ้โหคนไกล
แรงผู้หญิงมาแรงเทะเทะ
มาแรงมาแรง
พี่โยอย่าไปยอมครับพี่มวลกล้ามเนื้อพี่ดีกว่าครับโหนี่ผมไม้สวยเลยครับสเตล นี่ไงมาเลย มาเลยไม่เป็นไรพี่คนดูไม่เห็นว่าไปตรงไหนแต่คือสวยครับพี่ นี่โปรเขาบอกเขาอยากจะมาออกรอบแบบจริงจังนะครับคุณมากวนผมคุณไม่มีทางมาจริงจังหรอกครับ
ผมเนี่ย นึกว่าลากมากลางวันอ่ะมึงจะเบาลง ไม่มีเบา
ถ้าไม่อยากจริงจังอ่ะมึงไปออกกับลีเวสต์วูดมึง ไม่ต้องบอกพวกกูหรอกให้กำลังใจน้องผมด้วยนะครับน้องผมนี่ ตอนนี้คือ ไปเล่นใน All Thailand ตอนนี้หลายแมตช์แล้วตอนนี้กำลังฟิตเต็มที่อยู่ที่เดอะกอล์ฟทาวน์ แล้วน้องคนนี้คืออยากเข้า TaylorMade
สวัสดีครับ
ครับแหมไหว้สวยคุณใช้ไม้เลยฮะ
TaylorMade Stealth 2 ครับ
โอ้ซื้อจากไหนฮะ
CCK ครับผม จากโบบอยครับผม
อันนี้ข้องใจ
เปล่านะถ่ายบรรยากาศไม่ได้ซูมหรอกเพราะเลนส์มันกว้างมาก
อันนี้พา4หลุม10นะคะระยะ320หลาโอ้ยซูมซะ ว้าว
กูเองที่ตกน้ำอ่ะกูเอง กูขอโทษ อ๋ออยู่ข้างในเหรอครับพี่ อ๋อดึงไม่ได้เลยครับพี่ไม่เป็นไรครับกลัวเราสบายครับพี่
ลูกมานี่แล้วค่ะ
อ๋อมาอยู่นี่อ๋ออยู่นี่ลูกอยู่นี่
ขึ้นไปเลยนะคะ
ได้ครับ ปุ๊บ
ไม่ขึ้นนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับพี่ถือว่าไปข้างหน้าครับ ไปข้างหน้าถือว่าโอเค ของผมเมื่อกี้ตกน้ำนะครับ4 on putt bogey เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห bogey putt ครับ
ต้องลากไม่ได้
โอ้โหแล้วลงไปเลยครับไม่น่าเชื่อ
กัน
เฮ้ย For bogey.
Same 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 bogey.
Bogey.
You same same me bogey.
มึงไม่ลง
ไม่กูไม่ลงกู putt par ไงแล้วกูก็ได้โบกี้ไง
เขา putt par ป่ะพี่
มึงอย่ามาพยองมึงเข้าใจไหมอย่าพยอง
5 4 3 2 เอวมา
เขาชื่ออ้นเขาเรียกตั้มอยู่นั่นแหละไอ้ตั้มเดอะสตาร์อยู่กับไอ้โดมอันนี้อ้นเดอะสตาร์คนละคน
มึงจะเป็นอ้นสำหรับใครไม่รู้แต่สำหรับกูมึงคือตั้ม
พี่โอพัท เอ้ยจังหวะนี้ขายก๊อฟเท้าขายก๊อฟไทยขายก๊อฟไทยขายก๊อฟไทยก๊อฟเท้าครับก๊อฟเท้า
ตั้ม
ขายก๊อฟเท้าพี่
อะไรตั้ม
ตั้มเฮียอะไรโดมไม่ใช่โดมโดมเฮียอะไรอ้น เออสบาย
ผมไม่ตามผมดู
TaylorMade เหรอ
TaylorMade แต่ประมาณแบบ20 กว่าปี
โอ้โหมึงมาจากไหนวะเนี่ย
จากพ่อครับ
อ๋อพ่อให้มาเหรอ
พ่อให้มาผมใช้ของพ่อตลอด
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวดูตีให้ดูสิ
อย่าเพ่งเยอะนะ
เฮ้ยสวยว่ะ ทางแฟร์เวย์เลยนี่ ขอโทษนะครับรายการเราทุนต่ำนิดนึงไม่มีเส้นนะฮะมีแต่นิ้วบอกนะครับผม
มีแต่นิ้วบอกว่า มันลงไง
เยี่ยขวาไปหน่อยวะ ไอ้นี่แคดดี้อ้นนะครับรับให้พี่หน่อย
ครับพี่
โอเคนะแคดดี้อ้นนะ
ครับ
โอเค ส่วนนี้แคดดี้พี่นะ
แหม โชคดีนะเรา
ไหนๆก้มดูลายก้มดูลายดิ
สอนจ๋าได้ไหมสอนจ๋าทำด้วย โอเคแบบที่หนึ่งโอเค
ถ้ามันมองไม่ชัดถ้ามันมองไม่ชัด
โอเค
อันนี้คือถ้ามองไม่ชัด
จ๋าดูลายหน่อยเร็ว
มองไม่ชัดเลย
โน่นโน่นโน่น
นี่เขาชอบปิงไทยแลนด์ต้องมาปิงไทยแลนด์ต้องมาโอเคปิงไทยแลนด์ไม่เข้าแล้วปิงไทยแลนด์ไม่เข้าแล้ว
ถ้าอย่างงี้ปิงอาจจะแบบดูก่อนว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะ
TaylorMade
TaylorMade
TaylorMade TaylorMade
ดู TaylorMade
ดู TaylorMade เรียกนะเรียกลูกค้านะ
เฮ้ย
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 บ๊ายบายพรุ่งนี้
โอ้โห หนักกว่าปิงอีก
TaylorMade น้อย
มันอาจจะไม่ถึงแต่ลายมันถูก
ไม่แล้วหลุมอยู่นู่นไง
เดี๋ยวกูอีกทีนึงทีนี้กูลง นี่พัดเซโบกี้
อ่ะถ้านี้ลงพี่เข้มบอกมีโอกาสพี่เข้มพี่ก๊อฟพี่ทีมมีโอกาสให้
ลงจริง
ด้วยอาการที่ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่า
อากาศมันร้อน
อากาศมันร้อนแล้วก็เลยเพลียแดด โอ้ย TaylorMade ของดีจริง TaylorMade ของดีจริงครับของดีจริงครับของดีจริงครับ อ่ะพี่ถ่ายอ้นให้อ้นถ้าลง TaylorMade เข้า
ไม่อ้นตีไปแล้ว
อ่ะแล้วมาใครวะน่ะ
เอาเหรอ
ถ้าลงมีโอกาสที่ปิงและ TaylorMade จะติดต่อโทรหาเลย
เรียกทำเหี้ยอะไร รู้ไหมว่าปิงกับ TaylorMade ดูกูอยู่
เฮ้ยอ้าว เอาแล้วเอาแล้วรอเลยรอเลยรอคลิป on ประเด็นคือกูชอบดองคลิปด้วยอ้นกว่าจะ on นะ
อะไรพี่เดี๋ยวผมโทรหา
เฮ้ยเฮ้ยโดไหมพอ
ชี้เหมือนแบบ hole in one อ่ะ
อันนี้คือชี้อะไรครับ
Four right
four right
four right and four right
and no four
and international four right.
Oh yes, come on baby.
เฮ้ย
come on.
Thank you very much. คิดไว้แล้วว่าต้องเล่นจนฟ้ามืดแน่ๆแล้วมันก็เกิดขึ้นจริง ผ่าห้าโอ้โหนี่ฮะออกไปนี่ฮะนี่ฮะเรียกว่ากลางแฟร์เวย์ เดอะกอล์ฟทาวน์ฮะเดอะกอล์ฟทาวน์รามอินทราครับ ไปไหนอะ เราไม่เลงกรีนเลยเหรอเข้าสังกะสีแล้วเฮ้ย สังกะสีนู่นแล้วนะ
ไม่ถึง
ไม่เอาเลยเหรอกรีนอะ
เอาชนธงเอาชนธงชนธงก็พอ
เดินทางมาหลุมสุดท้ายแล้วครับสภาพแต่ละคนตอนนี้ครับ <laughs> ปั้นไหวโอ้ปั้นนี่คือมืออาชีพไม่ยุ่งกับอบายมุขต่างๆ
ทุกคนที่เห็นอย่างเงี้ยคือพี่ปั้นอ่ะนิ่งที่สุดแล้วไม่มีอะไรเลย
ไม่เลยนะ
มึงอย่าเดี๋ยวคนเขาจะคิดว่ายิ่งพูดกูยิ่งดู
ถ้าหลุมนี้หลุมสุดท้ายถ้าเกิดใครแพ้ ต้องเต้น
เอวหวาน20วิ
เอวหวาน20วิ
สุดยอดสุดยอด
หลุมสุดท้ายเดี๋ยวจัดให้ดู
ฮูลิแกนปะล่ะ
ฮูลิแกนเฮียอะไรมูลิแกน มูลิแกนนั่นมันไอ้เฮียแบบนักสู้ที่อังกฤษที่แบบตีกัน
เฮ้ยไปลงน้ำไปเลย
น้ำไปแล้ว
โอ้โห ของแท้ของแท้
อันนี้คือตีก็
ดูท่าแม่ง ท่าปักทีเฮี้ยมากอ่ะ เฮ้ยสวย เย็ด
โยนไม้ทำไม
ก็กูตีดีกูเลยโยนอ่ะ
มึงไปโยนทำไมนี่สปอนเซอร์ของเรา
เฮ้ยเอาสปอนเซอร์กันแล้ว
อันนี้บอกซื้อนะ ซื้อ
อ่ะมึงตี อันนี้ดีอันนี้ดี
ที่เดียวกูเลย
เมื่อกี้ที่เห็นคือลูกที่อ้นตั้งใจจะให้ไปอ่ะคือตั้งใจที่จะให้พุ่งและพุ่งเลียดพื้นนึกออกไหมแบบพุ่งอย่างเงี้ย
ไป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 หลุมสุดท้ายนะเธอสวยๆนะ เฮ้ยสวยมากโอ้กลางทะเลเลย เยี่ยม สุดยอด ที่สุดอะ
อุ๊ย
หลุมสุดท้ายทำแอคเลยนะ
ไม่ได้แอกเขาปกตินะสองอ่อน
นี่ฮะคนนี้เขาจริงจังในหมู่มวลที่ไม่จริงจังนะครับ พี่โยโยสวัสดีครับพัดเข้าไปแล้วครับ พัดเข้าไปแล้วครับโค้ชโยของเราครับ เหลืออีกธงหนึ่งครับเหลือประมาณธงหนึ่งครับ
ซ้ายไม่พอ
ผมไม่เคยชิปซ้ายได้ขึ้นเลยแต่ลูกเนี้ย
หลบก่อนเดี๋ยวแม่งแช้งไม่ขึ้น เตอร์เอวหวานให้ขึ้นเว้ย แอคด้วยแอคด้วยดูดูดู ดูโค้ชโยก่อน มึงดูกล้ามเนื้อพี่เขาด้วย นี่โค้ชโยนี่ไงนี่ไงสั้น
พี่ระยะเท่ากันเลย
มาดิ
เอาไหม
โอเค
พี่อาร์ตมาเราแข่งกันนะ
ได้เลย พัดพาครับหลุมสุดท้ายหลุมที่8
มาพี่อาร์ตมา
โอ้ตกลายว่ะ
พี่อาร์ตหลุดนะ
พี่โบกี้นะเตอร์
ได้เนี่ยเตอร์ลังเลยพัดเนี่ย
เฮ้ยตกลายว่ะ
โอเคโบกี้ชน โบกี้ชน
โอเค come on baby
โอเค thank you very much.
Yeah, thank you very much.
เอวัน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 
เอวันเอวัน
พี่โยขอบคุณครับผมครับพี่โยพี่โยคงอยากกลับมานานแล้วแหละคุณดูอาการแล้วคือไม่รอเลยอ่ะพี่โยคือไม่รอเลย
เอามา
จะได้พักสักทีไหม
เบอร์ดี้มาพี่รอเลยอะไร
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยโห
มาพี่เดี๋ยวผมพัดเบอร์ดี้
ยังเหลือนะ
อ่ะอ้นพัดเบอร์ดี้อ้นพัดเบอร์ดี้ ทุกคนครับอ้นพัดเบอร์ดี้ครับ
โอเค come on baby
อ้นเดอะสตาร์พัดเบอร์ดี้ครับจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าอ๋อโทษโทษโทษ
คือดาวดวงนั้น
ที่ฝันที่อยากเป็น
พัดก่อนละ
มันมาไงขอโทษขอโทษขอโทษ
เพื่อดาวดวงนั้นไม่เลี้ยวเลยโอ้โหเพื่อดาวดวงนั้น พาครับถือว่าสวยงามครับเยี่ยมยอดครับ และนี่ก็คือโอ้โหสวยงาม เยี่ยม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 
Last par last hole I'm got par ค่ะ
สวยครับ ลา EP นี้นะครับทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณอ้นครับอ้าว
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับพัตเตอร์
ขอบคุณ ที่เข้ามา ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเชียร์นะครับ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ขอบคุณทุกคนนะฮะ
ไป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 ไอ้เหี้ยวุ่นวายใช่ไหมขอโทษด้วย EP นี้ขอโทษมากนะครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษพี่โยด้วยนะครับขอโทษมากมากๆเลยครับ ขอโทษมากมากๆครับ